การผลิตในปัจจุบันต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องและใช้ระบบ automation เพิ่มมากขึ้น นากานิชิจากประเทศญี่ปุ่น ได้พัฒนาสปินเดิลระบบไฟฟ้า ที่ทำงานร่วมกับระบบ automation และเครื่องจักรอเนกประสงค์ได้เป็นอย่างดี สปินเดิลนากานิชิรุ่น อี สี่พัน สามารถทำงานได้ดีมากกับเครื่องมือขนาดเล็กและให้กำลังขับที่ดี โดยมีความเร็วรอบสูงสุดที่ สี่หมื่น รอบ และรับทอร์กสูงสุดได้ถึง หนึ่ง นิวตันเมตร สปินเดิลทำงานด้วยระบบไฟฟ้าผ่านมอเตอร์คอร์ดทำให้ควบคุมการทำงานของสปินเดิลได้เสถียรมากกว่าระบบอื่น อีกทั้งยังมีความสะดวกและแม่นยำในการทำงาน สปินเดิลนากานิชิรุ่น อี สี่พัน มี สอง ประเภทคือ Modular Type ที่สปินเดิลกับมอเตอร์ถอดแยกชิ้นกัน และ One Piece Type ที่สปินเดิลกับมอเตอร์เป็นชิ้นเดียวกัน นากานิชิ อี สี่พัน มีความแข็งแรงและความเที่ยงตรงสูง
มีค่า Accuracy ไม่เกิน หนึ่ง ไมครอน
ภายในเป็นเซรามิกแบริ่งเพื่อรองรับการทำงานที่ความเร็วรอบสูง และทำงานได้ยาวนานกว่าสปินเดิลทั่วไป มอเตอร์เป็นระบบ brushless ที่ไม่ใช้แปรงถ่าน ช่วยลดการซ่อมบำรุง และมลพิษที่เกิดจากการใช้แปรงถ่านไปได้ controller สามารถควบคุมการทำงานได้ทั้งระบบ manual และ automation ใช้ได้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นอกจากนี้หน้าจอยังแสดงสถานะการทำงานต่างๆ เช่น Speed Load Error ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานทำงานได้สะดวก Airline Kit ช่วยกรองลมจากความสกปรกและความชื้น และช่วยระบายความร้อนให้กับสปินเดิล นี่เป็นตัวอย่างการทำงานของ Nakanishi อี สี่พัน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรอบเครื่องจักรสำหรับงาน Internal Grinding หรืองานแต่งครีบที่ใช้งานร่วมกับ robot ก็สามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี หากระบบ automation ของคุณต้องใช้ tool ในการทำงานมากกว่า หนึ่ง ประเภท
ก็สามารถเลือกใช้สปินเดิลรุ่น เอ ที ซี หรือ Auto Tool Change ได้ แบบตัวอย่างนี้
ที่ต้องการใช้ tool ประเภทเซรามิกไฟเบอร์จาก Seebeck เพื่อทำการลบครีบชิ้นงาน จะเห็นได้ว่า Nakanishi Spindle รุ่น อี สี่พัน สามารถใช้งานกับเครื่องจักรและ robot ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นงาน Deburring Grinding Machining และ Polishing อีกทั้งมีระบบ เอ ที ซี ไว้รองรับความต้องการใช้ tool ที่หลากหลายอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาสปินเดิลไฟฟ้า เพื่อใช้ออกแบบระบบอัตโนมัติ Nakanishi Spindle รุ่น อี สี่พัน สามารถเข้ามาเติมเต็มการใช้งานของคุณได้แน่นอนครับ